สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะออกเดินทางครับ ไปไหนกันเอ่ย ไปไหน
สระบุรีเลี้ยวซ้าย
ไปพี่น้องครับ หัวฟูเลยพี่น้อง อาบน้ำแล้วบ่ได้หวีหดหัว <laughs> อายพูดอะไร วันนี้ต้องไปแบบนี้ครับ ฟ้าวหลายพี่น้อง ย้านมันเดึก ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบทุ่มแล้วนะครับ เกือบทุ่มแล้ว พูดนะ จะหอบอิหยัง พอปานเอารถใหญ่ไปเด้อนี่ เอามอไซค์ไปเบิ่งหอบไป เฮ้ย เก้าอี้ เดินตัวปลิวมาเลยครับ ลืมเก้าอี้ครับ หอบผ้าห่มมาว่าสิไปนอนเก้าอี้ซั่น ว่าซั่น พี่น้องเอ้ยลืม สิได้ขึ้นคอนโดไปเอาใหม่ เดินกลับไปเอาเก้าอี้ก่อนนะครับ ลมครับ โอ้ คือจะเป็นตาหนาวใช่ไหม วันนี้แว้นนะครับ เลิกงานมาก็เอารถไปซ่อมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวันนี้ไม่มีรถยนต์ไปนะครับ ไม่มีใครให้อาศัยไปด้วยนะครับ วันนี้เลยไปเองสองคนครับ แว้น ไปครับพี่น้องไปครับ ขึ้นลิฟต์ครับ โอ้ หัวโยง โอ้ บ่ได้หวีผม ไปพี่น้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ออกเดินทางครับ ขาดบ่ได้เด้อเก้าอี้ พอได้นั่งได้นอนนะพี่น้อง ไปครับ ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ เรียบร้อยพี่น้อง มาแล้ว นี่แหละ แล้วก็จะลงไปข้างล่างครับ ในเบื้องบรรยากาศครับ โอ้พี่น้อง ลงมาแล้ว ถึงลานจอดรถแล้ว ไปพี่น้องไป โอ้ คือปากแดงครับวะ ปากแดงพร้อมที่สิแตกพี่น้อง <laughs> อากาศเย็นๆแล้วก็ปากแตก มาถึงรถแล้ว ไปซ่อมรถมาพี่น้องบางแรง อันนี้ไปใส่เบิดเงินเป็นพันละ พร้อมแล้วพี่น้อง วันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ พร้อมหรือยังคุณหนู
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วทำยังไง
ขึ้นรถตู้อะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งนำทางนะครับ ว่าระยะทางมื้อนี้จักโลอะ จักโลจักโลเปิดแมปเปิดแมปด้วยเปิดแมปด้วย เปิดแมป
54
อันไหน54ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องครับ แต่จริงๆแล้วอาจจะบ่ถึงชั่วโมงครับ เพราะว่ามื้อนี้ไปซ่อมรถมาใหม่ รถแรงรถแรง รถแรงครับ ไป อ่ะ ถือกล้องถือกล้องจะเข้าเลยเอาอ่ะกล้องหลังด้วยเนี่ยกล้องหลัง หันมาหันมา ถอยจากกันพี่น้อง พร้อม รถบ่ได้ล้างครับ แต่ว่าซ่อมอยู่เดี๋ยวทิ้งขยะไปอะไรครับคุณผู้หญิง มาเดินทางไปด้วยกันครับ ขออนุญาตปิดเสียงด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวตอนเว้าเดี๋ยวสิเปิดเสียงครับเนี่ยถ้าเสียงหายบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง เสียงลมครับไปนี่นะครับคอนโดผมก็อยู่เลิกอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มันค่อนข้างเลิกครับ แต่ก็บ่ได้อิหยังปานใดครับ สบายสบายไปครับ แล้วก็ซ่อมเรียบร้อย พร้อมเดินทางบ่เชิงว่าซ่อมดอกพี่น้องก็เอาไปตรวจสภาพเปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเพื่อพร้อมกับการเดินทางโดยปกติของผมอยู่แล้วครับ คือถ้าผมจะเดินทางไกล50โลขึ้นไป60 70ถ้ามีโอกาสถ้ามีเงิน <laughs> ถ้าพอมีเงิน ผมก็สิไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปเช็คอีหยังให้เรียบร้อย สภาพของรถพร้อมที่จะเดินทางครับ เพื่อความปลอดภัยตัวเองด้วย ไปพี่น้องครับ พร้อมที่จะออกสู่นะโอ้นี่แหละครับชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็น ทำงานตกเย็นถ้ามีหมอลำก็ต้องไปหมอลำถ้าไม่มีหมอลำก็ต้องดูออนไลน์ <laughs> ส่ำนั้นแหละพี่น้องชีวิตหาความสุขให้เจ้าของครับ ถามว่าเดินทางลำบากไหม ส่วนตัวผมไม่ลำบากนะครับส่วนตัวไม่ลำบาก ผมมักแนวนี้ไหม นะครับ มักแนวนี้ ถ้ามักแนวใดมันบ่ลำบากนะครับ คันเรามัก แต่ถ้าเกิดเราบ่มักแต่ว่าดันด้นไปมันก็สิลำบากครับพี่น้อง บ่มักแต่ว่าดันด้นไปมันก็สิลำบากนะครับ เข้าวัดครับพี่น้อง <laughs> สิมืดแน่ครับ เป็นทางลัดครับทางลัดมันต้องกลับรถครับพี่น้องตรงนี้ ต้องย้อนศรเนี่ยจักหน่อยอุ้ย ผิดกฎหมาย เรามาถึงสะพานกลับรถแล้วนะครับ ขับรถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นขาออกจากกรุงเทพ รอบนี้นะครับเราจะต้องได้วิ่ง ไปสายเหนือพี่น้อง ถนนหมายเลข332 32หรือ23นี่แหละผมก็จำไม่ได้ แล่นเข้าอยุธยาครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ ถนนพหลโยธิน นะครับแถวนวนครบางปะอินครับ โซนนวนครบางปะอินครับ เดี๋ยวผมลงสะพานปั๊บก็จะเป็นเขตบางปะอินแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยเป็นเขตบางปะอินเป็นอยุธยาไปแล้วนะครับนี่ ว้า ไปดูบรรยากาศไปด้วยกันครับ ถนนโล่งก็จะได้ใส่ความเร็วเนี่ยจักหน่อยพี่น้องครับ นี่อยู่บางปะอินพระอินทราชานะครับ นะครับพี่น้องบรรยากาศการเดินทางครับ ยามมื้อคืน ด้วยมอไซค์ครับ รถก็บ่ค่อยติดหรอกครับแต่ว่ามันก็มีรถ อยู่เรื่อยๆครับ ใส่ความเร็วบ่ทันได้ เดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปก็สิใส่ความเร็วได้แล้วครับ50 กิโล บ่ไกลครับ ระยะบาง100 กิโลต้นๆเนี่ย สำหรับผมแหละคือบ่ไกลพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกล ถ้าแฮ่ง50นี่คือสบายเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศการ เดินทางส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แวะปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันก่อนนะครับตอนนี้น้ำมันหมดแล้วนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวฮอดหน้าเวทีเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ พ้อกันหน้างานครับ